ลืมรหัสผ่าน เข้าเว็บไซต์จะไปทำทาสไม่ได้ จะไปถอนเงินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำแบบนี้ พอเราเข้ามาที่ระบบใช่ไหม เรากรอกอีเมลไปเรียบร้อยละ ใส่รหัสผ่านไปก็แล้ว ใส่รหัสอะไรก็แล้ว ดันเข้าระบบไม่ได้ กดเข้าสู่ระบบ ข้อมูลในการเข้าสู่ระบบไม่ถูกต้อง ถ้าเจอแบบนี้ ให้เรามาจิ้มที่ลืมรหัสผ่าน แล้วเราก็ต้องกรอกอีเมลที่เราลงทะเบียนให้ถูกต้อง กรอกอีเมลเลยค่ะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ รหัส OTP ถูกส่งไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนแล้ว เรากดตกลงค่ะ เราต้องออกไปเอารหัส OTP แล้วก็มากรอกใส่ อันนี้เราสมัครที่ outlook.co.th เราต้องออกไปแอป Outlook นะคะ เข้ามาที่แอป Outlook ไปที่กล่องขาเข้าข้างบน มาที่บวก ไปที่เพิ่มบัญชี ให้ใส่อีเมล ดำเนินการต่อ ใส่รหัสผ่าน ลงชื่อเข้าใช้เลยค่ะ ข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะกดข้ามไปก่อน เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่อีเมลสำรอง เราไม่ต้องไปสนใจค่ะ เรากดถัดไปเลย กดถัดไปค่ะ โอเค มันไม่ยอมนะคะ ถ้าไม่ยอมเราก็กดข้ามไปก่อน พอมาหน้านี้ เห็นตัว P เนาะ ทีนี้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เป็นอีเมลที่เรากดยืนยันในการลงทะเบียนแล้วก็ให้ส่งรหัส OTP มาที่นี่ เราเข้ามาที่ถังขยะค่ะ รหัส OTP มาแล้วนะคะ เวลา 13.08 ให้เราจิ้มไปข้างบนค่ะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ เลข OTP 316390 เราก็จะเอาเลข 316390 มากรอกที่นี่นะคะ รหัส OTP 316390 ส่วนรหัสผ่านนะคะ ให้เราใช้ตัวเลขที่เราจำง่ายๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ให้เหมือนกันนะคะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จแล้ว เราก็กดตกลงเลยค่ะ เราจะลองเข้าใหม่นะคะ ทีนี้เราจะใส่อีเมลลองเข้าสู่ระบบใหม่สิ รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใหม่แล้วใช้ได้หรือเปล่า เข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี แชร์เพื่อนด้วยล่ะ